สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
คริกครี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับกับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยก็ได้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของเรา วันนี้ก็มาพร้อมกับ deck Number เจ็ดสิบเจ็ด อาณาเขตแมงมุม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง Circle of Fairy ในช่วงของ Main Phase เราสามารถ Normal Monster เผ่าแมลงเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งตัว เมื่อ Monster ถูกทำลายจาก Battle โดย Monster เผ่าแมลงของเรา และถูกส่งลงสู่สุสานไป เราสามารถเลือกการ์ดที่ถูกทำลายไป ยิง life point อีกฝ่ายเท่ากับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของการ์ดใบนั้น แล้วเราก็จะได้เพิ่ม life point ตามพลังครึ่งหนึ่งที่ทำ damage ให้อีกฝ่ายไปเมื่อกี้ Drago Berserker of Tenyi เอฟเฟกก็คือถ้าตีมอนอีกฝ่ายตายก็จะตีได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะได้ปั๊มพลังให้กับตัวเอง Number เจ็ดสิบ Neverending turn ละครั้ง เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed การ์ดใบนี้ หลังจากนั้นเลือก monster อีกฝ่ายควบคุม รีมูฟการ์ดใบนั้นจนจบ standby phase ถัดไป แล้วก็ในช่วงจบ damage step เมื่อการ์ดใบนี้ตี การ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังเพิ่มขึ้น สามร้อย แล้วก็ rank จะเพิ่มขึ้นอีก สาม Insector Extra Step เราสามารถถอดไส้หนึ่งเพื่อที่จะเลือก monster อีกฝ่ายที่อยู่ในสนามหรืออยู่ในสุสาน เอาการ์ดใบนั้นมาสวมให้กับการ์ดใบนี้ และพลังของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีป้องกันครึ่งหนึ่งของการ์ดที่เอามาสวม ดี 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 Markman King Tail อันนี้เอามาขึ้นเป็น Deus Machinex นะครับ Number ยี่สิบสาม Lancelot Dark Knight of the Underworld การ์ดใบนี้สามารถตีอีกฝ่ายได้โดยตรง ขณะที่มี Exceed Material อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำ damage ให้กับอีกฝ่ายได้ เราสามารถทำลายการ์ดที่อีกฝ่ายควบคุมหนึ่งใบ ไม่ว่า turn ผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์การ์ดถูกสั่งใช้งาน การ์ดใบนี้จะถูกบังคับถอดไส้หนึ่ง แล้วก็negate effect นั้นทันที Number สามสิบห้า Ravenous Tarantula เอฟเฟกต์ก็คือ monster ที่เราควบคุมทุกตัว พลังโจมตีป้องกันจะเท่ากับส่วนต่างของ life point ของเรา และก็ของอีกฝ่าย ในขณะที่การ์ดใบนี้มี Exceed Material อยู่ ทุกครั้งที่อีกฝ่าย special monster ออกมา เราสามารถยิง life point อีกฝ่าย หกร้อย point turn ละครั้ง เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ แล้วก็ทำลายการ์ด monster ทุกใบของอีกฝ่าย ที่มีพลังโจมตีน้อยกว่า หรือเท่ากับการ์ดใบนี้ ใบนี้ก็เรียกออกมาได้โดยการใช้เอฟเฟกต์สังเวยของ Baby Spider นะครับ แล้วก็สังเวยจูนเวลให้มันเป็นเวลสิบ ใบต่อไปครับ Number แปดสิบสี่ Gain Planer เราสามารถอัญเชิญ Exceed การ์ดใบนี้โดยใช้ monster rank แปด เก้า หรือ สิบ ที่เป็น monster ธาตุมืดที่เราควบคุมและมีวัตถุดิบมากกว่า สอง การ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังป้องกันเท่ากับผลรวมของ rank Exceed Monster ที่เราควบคุมคูณ สองร้อย ในขณะที่การ์ดใบนี้มี Exceed Material ทุกครั้งที่อีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดเวทหรือกับดัก เราสามารถยิง point อีกฝ่าย หกร้อย point turn ละครั้ง เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบ หลังจากนั้นทำลายการ์ดทุกใบที่หงายหน้าในสนามอีกฝ่ายที่มีพลังป้องกันน้อยกว่าการ์ดใบนี้ หรือเท่ากับการ์ดใบนี้ แล้วก็ S Monster ประจำ deck ของเรา Number เจ็ดสิบเจ็ด The Seven Sins เราสามารถ rank up Exceed การ์ดใบนี้ออกมาได้เลย โดยใช้ Monster rank สิบ หรือ rank สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อัญเชิญด้วยวิธีข้างต้น การ์ดใบนี้จะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ใน turn ที่อัญเชิญได้ turn ละครั้งถอดไส้สองเพื่อที่จะรีมูฟการ์ดทุกใบที่ถูก special ออกมาในสนามอีกฝ่าย เท่าที่จะทำได้ และหลังจากนั้นเอาการ์ดหนึ่งใบที่ถูกรีมูฟนำมาเป็นวัตถุดิบให้กับการ์ดใบนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับเอฟเฟกต์กันตาย สามารถถอดวัตถุดิบ Exceed การ์ดใบนี้หนึ่งใบแทนได้ ถ้าเกิดว่าจะตายจาก battle หรือจากเอฟเฟกต์แล้วก็ของสามัญประจำบ้าน ดี วาย Arsenal Double A สุด Sky Thunder ดี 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 Deviser King Deus Machinex ใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Monster Link นะครับ ใส่มาเผื่อได้ใช้ มี Shinobi Insect ฮากาคุเรมิโนะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Knightmare Unicorn ใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็มาดูกันในส่วนของ main deck กันเลยนะครับ Play of จิไรกุโมะสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาในฐานะมอนเหลืองได้ พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย อัญเชิญออกมาในโซนที่การ์ดใบนี้เซตอยู่ และหลังจากที่เรา special การ์ดใบนี้ออกมา เราสามารถทำลาย monster หนึ่งตัวที่อีกฝ่ายควบคุมที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับการ์ดใบนี้ Infinite Impermanence ใส่มาหนึ่งใบ ใส่มาให้รู้สึกดีครับ แล้วก็ Forbidden Droplet ใส่มาสามใบ แล้วก็การ์ดเวท สองร้อย ไอ คิว ครับ Small World Effect ก็คือโชว์ monster หนึ่งตัวในมือ หลังจากนั้นเลือก monster หนึ่งตัวจาก deck ที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันกับการ์ดที่เราโชว์ไป และหลังจากนั้นเราจะสามารถ search การ์ด monster หนึ่งตัวจาก deck ที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกับการ์ดที่เราโชว์ไปเมื่อกี้อ่าสมมุตินะครับใน case scenario ที่เรามีไอ้เจ้าแม็กซีอยู่ เราโชว์แม็กซีไปครับ แล้วเราก็หาการ์ดมาเชื่อมครับ ก็คือการ์ดหนึ่งตัวที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็จะเป็นไอ้เจ้า โฮมอนกุสนะครับ ไอโฮมอนกุสนี่จะเป็น monster ธาตุลมเวลแปดแล้วก็เป็นเผ่าแมลง อย่างเดียวที่เหมือนกันกับแม็กซีของเราเลยก็คือเผ่าแมลง ขั้นตอนต่อไปก็คือการ search monster หนึ่งตัวครับ ที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันกับไอ้เจ้าโฮมอนกุสเราก็จะได้ไป search ใบอื่นต่อ แล้วก็หาครับว่าใบไหนที่มันมีอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันกับไอ้เจ้าโฮมอนกุส Lightning Storm ใส่มาสามใบ เอฟเฟกก็เคลียร์แผงครับ Dark Ruler No More ใส่มาสองใบ เอฟเฟกก็คือ negate monster ทุกตัวของอีกฝ่าย Pot of Avarice เลือก monster ห้าตัวจากสุสานสับเข้าไปใน deck ห้าใบ แล้วหลังจากนั้นจั่วการ์ดสองใบ Insect Imitation สังเวย monster หนึ่งตัว หลังจากนั้น special monster เผ่าแมลงจาก deck ที่มีเลเวลสูงกว่าหนึ่งไลกิคิใส่มาหนึ่งใบ Homunculus Hive Hegemon Sex Stacker เพิ่ม สามร้อย ต่อจำนวน monster เผ่าแมลงที่อยู่ใน field นอกจากการ์ดใบนี้ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่า monster เผ่าแมลง special ออกมา เราสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือได้เลย ในช่วง end phase สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ ผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถ special monster เผ่าแมลงจากมือหรือสุสานออกมาได้ แต่เอฟเฟกต์ก็จะถูกทำให้ไร้ผล แล้วก็มีไคจูแมงมุมครับใส่มาสามใบ แล้วก็ key card ใน deck ของเรานะครับ Master Spider Splitter เมื่อเราไม่มี monster สามารถ special การ์ดนี้ออกมาได้ เราสามารถสังเวยการ์ดนี้เพื่อที่จะ special monster ลูกแมงมุมสามตัวออกมา จากมือหรือจาก deck ใด และถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นเลเวลของการ์ดลูกแมงมุมก็จะกลายเป็น ห้า เราไม่สามารถอัญเชิญ Exceed ออกมาได้ นอกจาก monster Exceed ธาตุมืด Dragon Bite เมื่อการ์ดใบนี้ normal ออกมา เราสามารถ special monster เวลสี่หรือต่ำกว่าที่เป็น monster เผ่าแมลงจากมือได้ เราสามารถรีมูฟการ์ดหนึ่งใบที่เป็นเวลสี่หรือต่ำกว่าที่เป็น monster เผ่าแมลงจากมือ หรือจากสุสานหรือจากสนาม หลังจากนั้นเลือก monster ที่เราควบคุมเพิ่มเลเวลให้กับการ์ดใบนั้นตามเลเวลการ์ดที่ถูกรีมูฟไปจนจบ turn นี้ Danger Mothman เราสามารถโชว์การ์ดใบนี้จากมือ แล้วก็ให้อีกฝ่ายสุ่มการ์ดหนึ่งใบจากมือลงสุสาน ถ้าเกิดว่าการ์ดที่ถูกทิ้งไปไม่ใช่การ์ดใบนี้ เราสามารถ special Danger Mothman ออกมาจากมือได้ และถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้น เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทิ้งไป เราสามารถให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ และหลังจากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบ Retaliating C เมื่ออีกฝ่ายใช้เวทที่มีเอฟเฟกต์ special มอน Quick Effect สามารถ special การ์ดใบนี้จากมือได้ และถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อัญเชิญด้วยวิธีนี้ ตลอดเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าในสนาม การ์ดทุกใบที่จะตกลงสุสานก็จะถูกรีมูฟออกไปแทน แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปครับ เมื่อการ์ดใบนี้ตกจาก field ลงสุสานสามารถ search monster เผ่าแมลงธาตุดินที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าพันห้าจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็เอาไป search Maxx C นะครับใบต่อไป Baby Spider เอฟเฟกก็คือสังเวย monster ธาตุมืดหนึ่งตัว เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลให้กับ monster Baby Spider ทุกตัวของเราใน field เท่ากับเลเวลการ์ดที่สังเวยไป Howling Insect ใบนี้ก็ใส่มาเผื่อไว้ใช้คู่กับ Small World นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจาก Battle และตกลงสุสานไป สามารถ special monster เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าพันห้าจาก deck แล้วก็ปิดท้ายด้วย Maxx C ใส่มาสามใบ หลังจากนี้จะเป็นการ duel ห้าตาติดกับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้ได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายนะครับมือของเราก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ตอนนี้เขาก็ทำการ <laughs> บังคับเราทิ้งการ์ดในมือไปครับ การที่เรามี Master Spider ในมือนี่คือเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะเป็นตัวเปิด combo สามารถทำให้เรา OTK อีกฝ่ายได้สบายๆแต่ตอนนี้ก็ไปแล้วครับ Master Spider กูนี่ก็เป็น turn แรกของเรานะครับ ในมือมี Small World อยู่ เราก็เปิดด้วย Small World ครับทำการโชว์การ์ดหนึ่งใบในมือ อีกฝ่ายก็ขึ้น chain สอง chain สามครับ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็เล่นเป็น deck Black Luster Soldier นะครับทำการโม่การ์ดจาก deck ไปครับ เราก็ทำการโชว์หนึ่งใบครับ เลือกเป็น Homunculus เพื่อที่จะเชื่อมมายัง Master Spider ตอนนี้เราก็มี key card ในมือแล้วนะครับ อัญเชิญเป็น Master Spider อีกฝ่ายก็เด้งเอฟเฟกของ Exchange of Night ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเอฟเฟกอะไร แต่ตอนนี้ก็ใช้เป็นเอฟเฟกของแม่แมงมุมครับทำการ special ลูกแมงมุมออกมา สาม ตัว แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็น Triple D Markman King Tail ครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ เป็น Devicer Deus Machinex แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบครับ เป็น Number แปดสิบสี่ Gain Painer แล้วหลังจากนั้นก็ถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบครับ เพื่อที่จะทำลาย monster ใน field หลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกของ Baby Spider ที่อยู่ในสุสานครับทำการถอดไส้หนึ่งจาก monster Xyz ธาตุมืดครับเพื่อที่จะชุบชีวิตการ์ดหนึ่งตัวออกมาที่เป็นธาตุมืด monster แล้วก็เรียกออกมาครับเป็น number แปดสิบสี่ครับจังหวะนี้แล้วก็เอา แปดสิบสี่ ไปขึ้นเป็น Seven Sin แล้วก็ปิดฉากด้วย number เจ็ดสิบเจ็ด ครับ The Seven Sin ของเรา ทีนี้ก็มาต่อเกม สอง ครับ เกมนี้ก็เราเลือกที่จะเริ่มทีหลังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็น deck สาย OTK ถ้าเกิดว่าทำได้ เปิดมาครับอีกฝ่ายใช้เป็น Mathmech Secura แล้วยังไงต่อครับพี่ทำการชุบออกมาเป็นซิกมาครับ แล้วก็ทำการ search หนึ่งใบครับ เราก็ทำการกอกันไปเลยโอ้ยแต่ถ้าเราไม่กอนี่คือเราจะได้กิน airtime อีกนะครับ เรียกเป็น Splash Mage ครับทำการเด้งเอฟเฟกจากมือเป็น Parallel Exceed ทำการ special Parallel Exceed อีกหนึ่งตัวจาก deck ครับ แล้วก็เอาไปขึ้นเป็น Primate Mech Amber search การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบครับ สังเวยหนึ่งใบ แล้วก็ special กันรัวๆครับจังหวะนี้ขึ้นเป็น Transcode Talker ครับ ใช้เอฟเฟกของ Micro Code Talker ทุบ Splash Mage ออกมาครับ ใช้เอฟเฟก Splash Mage ทุบอีกหนึ่งตัวครับอือแล้วก็เรียกเป็น Firewall Dragon ออกมาพร้อมกับ Decode Talker Hiso ครับเซตการ์ดสามใบแล้วก็ turn end กันไปเลย เข้าสู่ turn ของเรา อีกฝ่ายก็ขึ้น chain หนึ่งครับ เป็น Decode Talker Hiso ครับ เราก็ไม่รอช้า chain สวนด้วย Infinite Impermanence กันไป แล้วก็ก็ขึ้นเป็น chain ที่ สาม ครับ เป็น Maxi ครับทำการกดดันเรา แล้วก็ทำการเปิดด้วยไคจูแมงมุมครับ แล้วก็เรียกเป็นแม่แมงมุม หลังจากที่เรียกออกมาเป็นแม่แมงมุมได้นะครับ เราก็จะสามารถ special Homunculus ออกมาจากมือได้ แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมครับ ขึ้นเป็น chain ที่ สอง ครับ ใช้เอฟเฟกของ Mathmech Super Factorial ทำการขึ้น Exceed แบบฉับพลัน เรียกออกมาครับเป็น Prime Mathmech เอฟเฟกอะไรก็ไม่รู้ ส่งการ์ดในมือแบบสุ่มแล้วก็ส่ง monster ใน field หนึ่งตัวลงสุสานไป แล้วเราก็ใช้เป็น Danger Mothman ครับ ไม่รู้ว่าใช้ไปทำไม แล้วเราก็ จบ turn กันไปเลย ใช้เอฟเฟกของ Homunculus ครับ แต่เขาก็มีขัดครับ รู้ชะตาแล้วครับเกมนี้ เวนจริงๆ แล้วก็เป็น turn ที่ สาม ของเขานะครับทำการเรียกออกมาเป็นไพแมนเมกอีกรอบหนึ่ง search การ์ดหนึ่งใบ ขึ้นเป็น Access Code Talker ครับ แล้วก็ใช้ Effect Access Code Talker ทำการ remove การ์ดหนึ่งใบครับทำลาย monster ใน field ของเรา แล้วก็ปิดฉากด้วย Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน เดินทางกันมาถึงเกม สาม กันแล้วนะครับ เกมนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ เริ่มทีหลังอีกฝ่ายแล้วก็กดดันด้วยแม็กซีกันไปก่อนครับ ไม่รู้ว่าเฮียแกจะสเปรย์ตัวอะไรออกมาครับ ใช้เอฟเฟกของ Planet ครับทำการ search เวท field หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เปิดด้วยการ์ดเวท field ใบดีใบเดิมครับ Pressure Planet ไวซอสทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือครับ แล้วก็เรียกออกมาเป็น Kashtira Unicorn ครับเปิดด้วยเอฟเฟกของยูนิคอนแล้วก็ใช้เอฟเฟกของซีโอซิตครับสเปรย์ออกมาเป็นเฟนเลียครับใช้เอฟเฟกเฟนเลีย search หนึ่งใบขึ้นมือ chain เมื่อกี้เราสามารถปาเป็น Retaliating C ได้นะครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าการรีมูฟการ์ดอีกฝ่ายมันไม่น่าจะเป็นผลดีกับเราเท่าไหร่ เราก็เลยปล่อยกันไปก่อน จังหวะนี้ก็ทำได้แค่รอเขารำนะครับ เรียกออกมาเป็นแชงกี้ไอล่าครับใช้เอฟเฟกของไอ้เจ้าไรส์ฮาร์ดมูฟหนึ่งใบ ในขณะนี้ field ของเราก็จะถูกล็อกกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังโชคดีครับที่มีโฮมอนกุสในมืออยู่ ทีนี้ก็เข้าสู่ turn ของเราครับไอ้เชยเอ้ยกูจั่วมาตั้งเยอะแม่แมงมุมไม่ขึ้นมือกูเลยเว้ย อีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกของแชงกีไอล่าเราก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Infinite Impermanence ครับเพื่อที่จะขัดการ์ดอีกฝ่ายและทุกครั้งที่มีการรีมูฟการ์ดออกจากเกมไอ้เจ้าแคสติล่าอะไรชาร์ดก็จะจับไปเป็นไซส์นะครับแล้วก็ทำการแจกไคจูให้กับอีกฝ่ายหนึ่งใบพร้อมกับเปิดด้วย Lightning Storm ครับจังหวะนี้เคลียร์ monster ทุกตัวที่อยู่ในสภาพตั้งตีเขาก็ขึ้นเป็น chain ที่สองครับด้วยเอฟเฟกของอะไรชาร์แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรา แล้วก็เปิดด้วย Small World ครับเพื่อที่จะ search key card หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือ แต่ถ้าว่าก็โดนขัดด้วยน้องอุราระครับถ้าเกิดว่าไม่โดนน้องอุราระขัดนี่คือเราสามารถจบได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไอ้เหี้ยชีวิตชอบความลำบากไอ้สัตว์เราก็เปิดด้วยมอดแมนครับจั่วไพ่ขึ้นมือครับอือ Baby Spider นี่คือมึงขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เราก็คงทำได้แค่กดดันไปด้วยเรา monster แมลงเวลสี่ทั้งหลายของเรานะครับตีไปครับตีขนาบกันไป life point อีกฝ่ายเหลืออยู่ สามพัน แล้วครับจังหวะนี้ แล้วเราก็ขึ้นเป็นชิโนบิอินเซตครับเพื่อที่จะ search แม็กซีหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือ เอาไว้กดดันอีกฝ่ายใน turn ถัดไปครับเข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับเปิดด้วยแม็กซี เขาก็เปิดเป็นไลเกคิครับชุบเฟนเลียออกมา แล้วก็ใช้เอฟเฟกของซีโอซิตใช้เอฟเฟกเฟนเลียครับ search หนึ่งใบ เรียกออกมาเป็นไอ้เจ้าออก้า พร้อมกับรีมูฟ top deck ของเราไป สาม ใบ แล้วอีกฝ่ายก็ตีมาครับด้วยแคสติล่าออก้าตีมาครับด้วยเฟนเลียครับตอนนี้เราก็ยังคงเหลือ life point อยู่ สองพันสองร้อย point ถ้าเกมนี้เราไม่สามารถพลิกอีกฝ่ายได้ เราก็คงต้องแพ้กันไป เปิดเวทครับ Dark Roller No More negate effect monster ทุกตัวของอีกฝ่าย แต่ตลอด turn นี้เราก็จะไม่สามารถทำ damage ให้กับอีกฝ่ายได้ เขาก็ขึ้นเป็น chain ที่หนึ่งครับ ด้วย Kashtira Bird รีมูฟการ์ดในสุสานของเราไป สาม ใบ แล้ว chain ที่ สอง ก็เป็นไอ้เจ้า Preparation ครับ ใช้เอฟเฟกของ Dragon Bite อีกฝ่ายก็ขึ้น chain หนึ่ง chain สองครับ แต่เอฟเฟกก็โดน negate ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่สามารถทำ harm อะไรได้ แล้วก็ใช้การ์ดเวทฟักไข่ครับทำการ special monster เวลสี่ออกมา แล้วก็เลือกเป็นมอดแมนครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Number เจ็ดสิบเมเวเลนซินตีด้วยเมเวเลนซินครับทะลุ life point เรามา ร้อย point แต่ก็ไม่เป็นไร ในช่วง main phase สองเราก็เรียกออกมาครับเป็น Double A สุดสกายทันเดอร์ทำการถอดไส้สองใบ เพื่อที่จะส่งการ์ดทุกใบใน field ลงสุสานครับ แล้วก็เซตเป็น Forbidden Droplet จบ turn โทษชีวิต โอ้โห ไอ้เอ้ย อีกฝ่ายเรียกเป็นบาโลเน่เดเฟอร์ออกมาครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของเราที่มี Forbidden Droplet อยู่ เปิดด้วย Forbidden Droplet ครับ ลูกแมงมุมกูเหลือกี่ตัวแล้ววะเนี่ย กูจะได้เรียกออกมาไหมไอ้พวก rank ห้า rank แปด rank สิบพวกนี้ แล้วอีกฝ่ายก็จบ turn เข้าสู่ turn ของเรา normal ออกมาเป็น Baby Spider ครับ เพื่อที่จะหวัง special monster เวลสี่ออกมาจาก deck แต่ตอนนี้ deck ของเราก็ไม่มี monster เวลสี่แล้วนะครับ เป็น turn ที่ เจ็ด ของอีกฝ่ายครับเขาก็ไม่มีอะไรให้ใช้ ก็เลยต้องตัดมาที่ turn ที่ แปด ของเราเลย ปรากฏว่าจั่วได้เป็น Pot of Avarice ครับทำการส่งการ์ด ห้า ใบกลับเข้าไปใน deck เราก็จะได้มี monster เวลสี่เหลืออยู่ใน deck นะครับแล้วก็ไม่รอช้าครับทำการเปิดด้วย Insect Imitation ทำการอัพเลเวลหนึ่งครับ อัพเป็น Retaliating C ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Homunculus เมื่อมี monster special ออกมา เราก็จะสามารถ special ออกมาได้ แล้วก็จบด้วย Homunculus ครับ จบแล้วครับเกม สาม เดินทางก็มาถึงเกม สี่ กันแล้วนะครับ เกมนี้อีกฝ่ายก็ได้เริ่มก่อนเราครับ เปิดด้วย Engage Neo Space ครับทำการโม่การ์ดไป สอง ใบ เรียกออกมาครับเป็น Elemental Hero Spirit Neos ใช้เอฟเฟกของ Spirit Neos ครับ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่ สอง ครับเป็น Shadow Mist เขาก็ search ขึ้นมือเป็นไอ้เจ้าไวรอนนะครับ แล้วก็เรียกออกมาเป็นไวรอน ใช้เอฟเฟกของ Malicious Man ครับเรียกออกมาเป็น Malicious อีกใบ แล้วยังไงต่อครับพี่ใช้เอฟเฟกของ Spirit Neos ครับเรียกออกมาเป็น Neos จริง ๆ และหลังจากนั้นเขาก็ใช้เป็น Instant Fusion ครับใช้เอฟเฟกของ Neo Spacian Marine Dolphin ทำการทำลายการ์ดในมือของเรากันไปโทษชีวิต ตอนนี้ key card ของเราก็ล่วงหายตายจากไปทีละตัวครับ แล้วยังไม่พอครับมี Elemental Hero Marine Neos อีกหนึ่งตัว เขาก็ยิงหนึ่งใบครับ ยิงเป็น Lightning Storm ของเราเวนจริง ๆ เรียกออกมาเป็น ดี พี อี อีกหนึ่งตัวครับ พร้อมที่จะ interrupt เราใน turn ถัดไป แล้วก็เปิดด้วย Neos Fusion ครับ Yes K เซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn นี่ก็เป็น turn แรกของเรานะครับจั่วไพ่ได้เป็น Forbidden Droplet แล้วก็เรียกออกมาครับเป็น Dragon Bite อีกฝ่ายก็ยังไม่ขัดแต่อย่างใดเราก็เลยทำการเรียกออกมาครับเป็น Drago Berserker of Tenyi แล้วก็ตีด้วย Tenyi ครับแล้วก็ตีไปที่ ดี พี อี ครับเขาก็ขึ้นเป็น chain ที่หนึ่งครับเตรียมตัวที่จะใช้เอฟเฟกของ ดี พี อี เราก็ยังโชคดีครับที่มีไอ้เจ้า Forbidden Droplet อยู่แล้วก็เลยทำการ negate ไปที่ ดี พี อี นะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Berserker Tenyi ทำการ remove ดี พี อี ออกไป และตอนนี้ก็ยังคงได้ตีต่ออีกรอบนะครับ แต่ก็ยังไม่ตายอยู่ดี เพราะว่าติดเอฟเฟกของ Neos Fusion เราก็เลยเลือกที่จะจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ oh my god เข้าสู่ turn ที่ สาม ของอีกฝ่ายครับ เขาก็โชคดีครับ ไอ เอส เค มี Neos Fusion อีกหนึ่งใบครับ เรียกเป็น Rainbow Neos แล้วก็ตีต่อครับด้วย Arm Neos Life Point ก็เหลือแค่ สามพันห้าร้อย point เท่านั้น จั่วไพ่ครับได้เป็น Homunculus ไม่ได้ช่วยเหี้ยมอะไรเลย เราก็คงต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ นี่ก็เป็นเกม ห้า ของเราครับ เปิดมาอีกฝ่ายก็ใช้เป็น Time Tearing Morganite แล้วก็เซตการ์ดสองใบจบ turn เห็นแบบนี้มันก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ เราก็ทำการ special ออกมาเป็นแม่แมงมุมครับใน turn ของเราอีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่สอง Grave of the Super Ancient Organism ห้ามให้ monster ที่มีเวลสูงกว่า หก ทุกตัวที่ special ออกมาตี หรือใช้งานเอฟเฟกแต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ใช่เลเวลครับ เรามีแค่ rank เราก็ขึ้นเป็น Deus Machinex กันก่อน แล้วก็ทำการ Rank Up Exceed ครับ เป็น Pain Gainer ครับ แล้วก็เอา Pain Gainer ไป Rank Up Exceed อีกรอบหนึ่ง เป็น Number เจ็ดสิบเจ็ด The Seven Sin ออกมายืนยิ้มพลัง สี่พัน เน้นๆครับ เอฟเฟกก็ยังใช้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าว่าเราสามารถตีอีกฝ่ายได้โดยตรงได้เลย เพราะว่าไม่มีมอนในสนาม เราจะจบอีกฝ่ายไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Baby Spider ในสุสาน แต่ตอนนี้เรามี Mother Spider ในมืออยู่ เราก็เลยทำการสังเวย Baby Spider ใน field เพื่อที่จะให้มันตกลงในสุสานไปครับ เพื่อที่จะใช้เอฟเฟกของ Baby Spider นับว่าเป็น play ที่ genius ซะเหลือเกินรังแกคนมือเน่าไอ้เหี้ย แล้วก็ถอดเป็นไอ้เจ้า Pain Gainer นะครับ แล้วก็ชุบเป็น Pain Gainer ออกมา แล้วก็เอา Pain Gainer ไป rank up Exceed อีกรอบหนึ่งครับ เรียกเป็น Number เจ็ดสิบเจ็ด The Seven Sin เข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วย Seven Sin ครับ แล้วก็ปิดฉากด้วย Seven Sin อีกหนึ่งตัว จบแล้วครับกับ deck Number เจ็ดสิบเจ็ด ของเราใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ เด็คอาณาเขตแมงมุม สามเต็มห้า